ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 8 ถึงมาตรา 12 เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดินของรัฐ คือที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ตามมาตรา 1304 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งบัญญัติว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้น รวมทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดิน ซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน เช่น 1. ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้ง หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามกฎหมายที่ดิน 2. ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน เป็นต้นว่าที่ชายตลิ่ง ทางน้ำ ทางหลวง ทะเลสาบ 3. ทรัพย์สินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ เป็นต้นว่าป้อมและโรงทหาร สำนักราชการบ้านเมือง เรือรบ อาวุธยุทโธภัณฑ์ ทรัพย์สินใดจะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามมาตรา 1304 หรือไม่นั้น จะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์หรือลักษณะที่สำคัญ2ประการ ได้แก่ต้องเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน คือเป็นทรัพย์สินของรัฐ และต้องใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น สถานที่ราชการ หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน เช่นที่ชายตลิ่ง ทางน้ำ ทางหลวง ทะเลสาบ มาตรา 8 บรรดาที่ดินทั้งหลายอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนั้น ถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ให้อธิบดีมีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษา และดำเนินการคุ้มครองป้องกันได้ตามควรแก่กรณี อำนาจหน้าที่ดังว่านี้รัฐมนตรีจะมอบหมายให้ทบวงการเมืองอื่น เป็นผู้ใช้ก็ได้ ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน หรือใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ หรือเป็นที่ดินที่ได้หวงห้าม หรือสงวนไว้ตามความต้องการของทบวงการเมือง อาจถูกถอนสภาพหรือโอนไป เพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือนำไปจัดเพื่อประชาชนได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ถ้าทบวงการเมือง รัฐวิสาหกิจ หรือเอกชน จัดหาที่ดินมาให้พลเมืองใช้ร่วมกันแทนแล้ว การถอนสภาพหรือโอนให้กระทำโดยพระราชบัญญัติ แต่ถ้าพลเมืองได้เลิกใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น หรือที่ดินนั้นได้เปลี่ยนสภาพไปจากการเป็นที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน และมิได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ใดตามอำนาจกฎหมายอื่นแล้ว การถอนสภาพให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา 2. ที่ดินที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ หรือที่ดินที่ได้หวงห้ามหรือสงวนไว้ตามความต้องการของทบวงการเมืองใด ถ้าทบวงการเมืองนั้นเลิกใช้ หรือไม่ต้องการหวงห้ามหรือสงวนต่อไป เมื่อได้มีพระราชกฤษฎีกาถอนสภาพแล้ว คณะรัฐมนตรีจะมอบหมายให้ทบวงการเมือง ซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ใช้หรือจัดหาผลประโยชน์ก็ได้ แต่ถ้าจะโอนต่อไปยังเอกชนให้กระทำโดยพระราชบัญญัติ และถ้าจะนำไปจัดเพื่อประชาชนตามประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น ให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา การตราพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาตามวรรคสองให้มีแผนที่แสดงเขตที่ดินแนบท้ายพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานั้นด้วย มาตรา 8 วรรคหนึ่งเป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับการดูแลรักษาสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ให้อธิบดีมีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษา และดำเนินการคุ้มครองป้องกันได้ตามควรแก่กรณี ดังนั้น หากมีกฎหมายกำหนดไว้เฉพาะ ย่อมไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอธิบดีกรมที่ดิน ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินตามมาตรา 1304 อนุ 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่มีกฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่เฉพาะไว้แล้ว เป็นต้นว่า ที่สาธารณประโยชน์เป็นอำนาจนายอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พ.ศ. 2457 ทางน้ำเป็นอำนาจของกรมเจ้าท่า ตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย พ.ศ. 2456 ที่ดินตามมาตรา 1304 อนุ 3 มีกฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่เฉพาะไว้แล้ว คือ ที่ดินถือเป็นที่ราชพัสดุ เป็นกรรมสิทธิ์ของกระทรวงการคลัง โดยกรมธนารักษ์มีหน้าที่ในการปกครอง ดูแล และบำรุงรักษา ตามมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พ.ศ. 2562 หากไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของอธิบดีกรมที่ดิน ซึ่งอำนาจหน้าที่ดังว่านี้ รัฐมนตรีจะมอบหมายให้ทบวงการเมืองอื่นเป็นผู้ใช้ก็ได้ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งที่ 505/2552 ลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2552 เรื่องมอบหมายให้ทบวงการเมืองอื่นมีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษา และดำเนินการคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือทรัพย์สินของแผ่นดิน 1. กรุงเทพมหานคร ภายในเขตกรุงเทพมหานคร 2. เมืองพัทยา ภายในเขตเมืองพัทยา 3. เทศบาล ภายในเขตเทศบาล 4. องค์การบริหารส่วนตำบล ภายในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆ โดยเป็นการมอบหมายเฉพาะที่ดินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ตามมาตรา 1304 อนุ 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้น มาตรา 8 วรรค 2 เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับการถอนสภาพที่ดิน อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน หรือการโอนไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น การถอนสภาพมีผลทำให้ที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน หรือที่ดินที่ได้มีการหวงห้ามหรือสงวนไว้ตามความต้องการของทบวงการเมือง ซึ่งมิได้ตกเป็นที่ราชพัสดุ เปลี่ยนสถานะหรือพ้นสภาพจากการเป็นที่ดินนั้นๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ที่ดินที่จะถอนสภาพจะต้องเป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามมาตรา 1304 อนุ 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้ขอถอนสภาพจะต้องเป็นทบวงการเมืองตามประมวลกฎหมายที่ดิน ได้แก่ 1. ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค หรือราชการส่วนท้องถิ่น 2. หน่วยงานอื่นของรัฐที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ ในการดำเนินการต้องคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ที่ดินนั่นคือ หากพลเมืองยังใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่ ต้องจัดหาที่ดินมาให้พลเมืองใช้ร่วมกันแทน และการถอนสภาพหรือโอนต้องทำเป็นพระราชบัญญัติ แต่ถ้าพลเมืองเลิกใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้ว และมิได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ใดตามกฎหมายอื่น การถอนสภาพต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกา ซึ่งการดำเนินการตามมาตรา 8 ต้องถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียน และการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2550